ชั้น บี ถึงชั้นสี่ ก็คือเป็นทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วก็ชั้นห้าคือเสื้อผ้าเด็กแล้วก็อาหารไปกันค่ะ ทุกคนเราก็จะไปเดินเริ่มจากชั้นห้ามาก่อนนะ เพราะว่านี่มาหิวน้ำ ตอนนี้อยู่ชั้นสามคือไม่ไหว คือถ่ายมาสองคลิปแล้วทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิป เดินเที่ยวสยามนะคะ แล้วก็เดินที่ตึกแซมเมอร์ก็ไปดูได้ <laughs> ก็คือมาวันเดียวกันถ่ายวันเดียวกันหมดเลย คือป้ายมันบอกว่าชั้นฟู้ดอะชั้นอาหารอะเป็นชั้นหกนะคะ เราก็เลยต้องขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เท่ากับว่าตอนนี้เราจะต้องเดินที่ชั้นหกไปถึงชั้นหนึ่งเลย กินชาไทยแต่ว่าอยากกินน้ำปั่นมากกว่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้ยฟูกุมัทฉะนี่ก็ชอบกินนะ เดี๋ยวขอหาร้านผลไม้ปั่นก่อน แต่ถ้าไม่มีนิ่มก็จะกินชาใสแทนละกัน ไม่เดินหาละเหนื่อยเอาฟูกุมัทฉะเนี่ยแหละ
อืม แล้วแต่ เอาอะไร
เอาอุ้ย ทุกคนหาน้ำปั่นไม่เจอนะคะ แล้วก็เลยมากิน ฟูกุมัทฉะนะคะ มันคือร้านโปรดของนิ่มเอง เพราะว่าถูกด้วยอร่อยด้วย แต่วันนี้เราไม่ได้กินชาไทยหรือว่ามัทฉะนะคะ เพราะว่าเรากินมาจาก บ้านแล้ว ก็เลยจะกิน ชาจัสมินแทนนะคะ ก็ตอนนี้กระหายน้ำมาก แล้วคือข้างหลังอะเป็นซูชิบ้านไข่หวาน เอ้ยไข่หวานบ้านซูชิด้วย แล้วก็เคยชอบกินไข่หวานมาก จะกินดีไหม แกหิวข้าวยัง คือไม่ไม่เคยขึ้นมากินข้าวตรงข้างบนประตูน้ำเอ้ย Platinum เลยทุกคน ไม่คิดว่ามันจะแบบ ของกินเยอะขนาดนี้ แล้วก็มีคาเฟ่บน Platinum ด้วย คือของกินแบบเยอะมากอะเหมือนเราอยู่เซ็นทรัล ความเนาะ
เดิน
หืม
อืม
ชอบมาก
จริง
เริ่มเริ่มค่ะทุกคน ขอแวะโมชิแป๊บหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีคอลเลกชันคิตตี้ใช่โมชิเปล่า ฮะ ตอนแรกคิดว่ามันมีเยอะกว่านี้คิตตี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาขานี้ไหม ไปกัน ไปเดิน แต่ชั้นนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นห้าของก็เยอะนะ เครื่องประดับยี่สิบบาทถูกมากแม่ ถุงเท้าสามสิบบาท เอ้ย ของก็ไม่ได้แพงนะ ชั้นนี้ก็จะเป็นแบบของเด็กนะคะ เราก็เลยต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นสี่ โอ้ เสื้อหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอ้ยชอบใส่นอนมากผ้าแบบเนี้ย กางเกงช้างหนึ่งร้อยบาท เสื้อแบบครอบครัวสำหรับนิ่มคือมันไม่ค่อยมีอะไรนะชั้นสี่มันจะเป็นแบบเสื้อผ้าผู้ชายใครมาเดินดูได้เสื้อผ้าแบบผู้ชายเท่ๆเลยมีอะไรหลายแบบแต่ว่าถ้าเสื้อผ้าผู้หญิงอาจจะยังชั้นสี่เสื้อยืดหนึ่งร้อยบาท มีหลายแนวนะทุกคนนี่ จากที่ดูแบบนี้ก็มีเชิ้ต บางร้านเขาก็ติดราคาบางร้านเขาก็ไม่ได้ติดราคานะคะดูละกันหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้ายืดหนึ่งร้อยบาทเอ้ย เก๋นะ นี่ โอ้หนึ่งร้อยบาทน่ารัก ทุกคน สองร้อยบาทถูกมากอันนี้น่าจะชื่อร้าน อี วาย underscore official นะคะอยู่ตรง บันไดทางขึ้นชั้นสามมีหลายราคามากนี่ ห้าร้อยเก้าสิบบาทน่ารักมากอ่ะนี่ โอ้มีราคาส่งให้ด้วยนะสองตัวแบบเป็นราคาอะไรแม่ชอบใส่แบบนี้เลยเนี่ยมันก็จะมีคละกันไปนะเสื้อผู้ใหญ่เสื้อเด็ก โอ้ยน่ารักเกิน น่ารักมาก อันนี้ก็หนึ่งร้อยอีกแล้วอะเนี่ย หนึ่งร้อยก็มี แต่ยังไม่เห็นราคาหลักสิบ กำลังพยายามตามหา ราคาหลักสิบดู ในชุดไปงานแต่งวัยรุ่นมีหมดจ้า คนเยอะมากชั้นสามอันนี้เดี๋ยวพาไปดูร้านต่างหูตรงนี้คือแบบคนเยอะมากทุกคนยี่สิบบาทคือมาทีไรก็ต้องแวะร้านต่างหูนี้เพราะว่ามันถูกมากทุกคน อ้าวทำไมมันไม่ใช่ต่างหู อุ้ยกิฟกิฟแบบนี้ทุกคน ยี่สิบหรอ ขอถามก่อนนะ อยากได้กิฟแบบนี้ ถ้ามันยี่สิบบาทจะเอาหนึ่งคู่ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าใช่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ ว้ายี่สิบบาทจริงด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่โอเค อ่ะ ทำไมสีกิฟไม่เหมือนกัน ตัวเท่ากันอย่างนี้ สีขาวแบบนี้ก็น่ารัก
หมดอันนี้
มันเป็นแบบตั้งไง แบบตั้งมันแบบตลกอุ้ยตัวเล็กก็มีนะเนี่ย เฮ้ยฉันเคยซื้อตัวเล็กเอ้ยเอาตัวเล็กดีกว่ามั้ง นี่สีขาวก็มีนะ ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ดี เดี๋ยวขอมีกระจก
ค่ะยี่สิบบาททุกชิ้นเลยค่ะตะกร้าไหมคะ
ค่ะ มีกระจกไหมคะ
กระจกอายืมของพี่ก่อน
อะไรคะ
Sale price
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะยี่สิบบาททุกชิ้น
ไปขอส่องกระจกแป๊บ
twenty บาท twenty บาทเลยค่ะ
เฮ้ยอันเล็กดีกว่านะ อันใหญ่มันดูแบบ
Sale price ค่ะยี่สิบบาททุกชิ้นเลยค่ะ sale sale เลยค่ะ
หรือว่าไปทั้งคู่ เพราะว่าซื้อใน Shopee มันแพงอ่ะ อันเนี้ย นี่แหละ พี่คะ พี่คะ มา วิ่งอะไรกันเนี่ย เขาวิ่งอะไรกัน วิ่งอะไรกันเหรอคะ อ๋อ
บอกไฟไหม้ นี่นี่นี่ใจเย็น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 
ไฟไหม้อย่าใจรีบเลยเขาออกทางทางเชื่อม
ไฟนี่นี่นี่ไปนี่
ไม่ใช่มา ทางออกนี่ไง
ใช่ใช่นี่นี่นี่
ไฟไหม้ชั้นไหนอะ
ว่าทางออกข้างใน
อีบ้า
ไม่ต้องไป
คนเต็มสะพานเลย ทุกคนแล้วคือเมื่อกี้คือแบบดีนะที่เลือกซื้อกิฟต์เสร็จแล้ว แล้วก็ได้กิฟต์แล้วทุกคนก็วิ่งวิ่งวิ่งมาจากฝั่งฝั่งนี้ใช่ปะเหมือนวิ่งมาจากย้อนห้างมาแบบนี้เลยแบบงง
เรากลับดีกว่า
ขอจบเท่านี้นะคะ ประตูน้ำจะบ้า
ใช่เหรอไม่น่านะ
แล้วตอนเนี้ยคือคนวุ่นวายมากนี่
ใช่ใช่